สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับคลิป reaction กับเราอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้เรามากับ ไม่ได้ออก reaction ด้วยกันนานมาก
ปิดเทอมแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ออก reaction ด้วยกันเออ
ตั้งแต่จำไม่ได้อะ
คลิปล่าสุดเป็นอะไรนะ
คลิปล่าสุดน่าจะพี่ซึงยอนรอบที่แล้วปะ
เออจริงๆก็ของ
Love Me
เอ บี ซิก แต่ว่ามันลง
เออแต่ว่าก็
YouTube ไม่ได้ใช่ปะล่ะเออก็ครั้งนี้ก็เป็นของ
ใช่ใช่ พี่ซึงยอน
ซึงยอน
เพลงชื่อว่า Bump Bump คือแบบเราฟังแบบ track ในอัลบั้มมาแล้วแหละแอบฟังฟังมาก็พออยู่
เออใช่ ก็เพราะยูชอบหลายเพลงเลยอ่ะ
อืม คือวันนี้แบบตอนสี่โมงอะอุตส่าห์ไม่ดูเว้ย เพราะว่าแบบนี่เลิกงานใช่ปะนี่ก็ต้องอยู่บ้านแบบอุตส่าห์ไม่ดู
ถามจริง
จริง
คอนเซปต์ครั้งนี้น่ารักเนาะ
คอนเซปต์ครั้งนี้แบบเนี่ยใส่ชุดแบบน่ารักอะแล้วแบบว่าอัลบั้มอะปกบั้มอะสวย ก็ไม่ผิดหวังแหละก็พี่ซึงยอนอะเนาะ
จริง จะให้เต็มอ่ะเขาให้เต็มอยู่แล้วผู้ชายคนเนี้ย
อืม อืม
โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่า เป็นเพลงเหมือนชิลๆเนาะ
โคตรเท่เลย
อืม ดีอ่ะ หล่อมากอันเนี้ย ชุดเนี้ยชอบ
โหหน้าเก๋เวอร์
ใช่ เฮ้ยแลบลิ้นด้วยเหรอ
อืม สีดีอะ
อืม <laughs>
ถ้าเป็นตัวนางอะ
เออ <laughs>
อุ้ยเสื้อสวยอะ
ผู้หญิงหน้าเก๋มากอะ
อืม โอ้ยมีแต่หน้าเก๋ๆเลยปะเนี่ย
จริง คัดมาไงวะ
อืม เหมือนในเนี่ยพวกนายแบบนางแบบที่เสื้อผ้า ขายเสื้อผ้ามือชิคๆอะ
อืม
โอ้
ดูดิ
อืมสวยน่ารักอะคนเมื่อกี้
เออ คนผมสั้นอะ
โอ
โอ้โห
้
ทรงผมนี้คือแบบ
หล่ออะ
ก็เป็นตัวเขาเลย
อืม
โอ้ย ก็นี้เราทำไมซึงยอนเราดูยาวตลอดเลยวะ ว่าปะดูอันนี้ดูขอดูไลฟ์ด้วย
อืม
เราดูไลฟ์ด้วยดีกว่า
อืม
พอเป็น เอ็ม วี ซึงยอนเราจะแบบเหมือนจะอยากจะเก็บทุกรายละเอียดเลย
ใช่ เดิน
โหดูอย่างนี้ตัวใหญ่ชิบหายเลย
เออ ทันกระแสนะเนี่ย
เออว่าปะ
ทันแบบทันสมัยมากเลย
เออ
ไอ้ทำแบบนี้กำลังฮิตเลยการ์ดอย่างนี้ก็ฮิตเหมือนกันอุ้ยสีปกบั้มนางนี่
อืม ใช่
ตัวใหญ่มากอะ
อืม
พอมีแดนเซอร์ผู้หญิงคือตัวใหญ่มาก
จริง ทำไมดูตัวใหญ่จังวะ
อืม
ดู color มากเลยอ่ะ
อืม
โอ้เสื้อกั๊กเขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อกั๊กกับเสื้อหนัง
อืม
ไม่เคยเห็นใครแมทเลย
ไม่เคยเออ ไม่ได้หลอกที่ใส่ไปรอบเนี่ย
เออ แดนเซอร์ยังแบบ น่ารักนะ
อืมน่ารักทุกคนเลย
เออ
คนตัดหน้าม้าน่ารักข้างหลังอ่ะผมปล่อยผม
เออข้างหลังอ่ะ
คือดูดูแดนเซอร์ไปด้วย
อืม อะไรอะตอนจบคืออะไรวะ
คือกอดกันเหรอคือยังไงงง
คือไงงง ก็ถือว่า
ก็เป็นตัวนางอ่ะ เอ็ม วี ใส่ตัวเองลงไปในเพลงอ่ะ
อืม อัลบั้มสีสันต่างจากอัลบั้มครั้งที่แล้วที่แบบว่าดูแบบ ดูบ้าเนาะ
อืม
เออครั้งนี้ก็ครั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่บ้านะแต่แบบ
ครั้งที่แล้วมันดู ไม่มันก็มันก็บ้าอยู่แต่ว่าครั้งที่แล้วมันออกแนวแบบฟุ้งๆหน่อยอ่ะเหมือนว่า
เออแบบว่า
feel ฟุ้งๆ
feel ฟุ้งอะแต่ครั้งนี้จะแบบ
อันนี้จะแบบบ้าๆเออเกซี่แบบอ้าวอ้าวเออ
บ้าๆแบบ crazy แบบ fun fun อะเออ
รู้จักว่าไงก็อ้าวอ้าว คือ ไม่ได้อัดคลิปนานมากก็เดี๋ยวเจอกันที่ เอ็ม วี Reaction หน้านะคะทุกคน
สำหรับคลิปนี้ก็ไปละค่ะ
เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย